มีคนบอกว่าไอ้แก๊งสกินสามหน่อ เอช โอ เค ที่มาใหม่นี่มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ไปอ่านไปดูมาแล้วก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละ ซี จี นี่จัดเต็มมาก ชื่อสกินใน อาร์ วี จะใช้คำว่า XENOCORE แต่ถ้าเป็น เอช โอ เค จะใช้คำว่า Amber Era หรือแปลว่ายุคอำพัน มันเกี่ยวอะไรกับอำพัน คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม อาร์ วี ในราคาที่ถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ในเรื่องสกินนี้จะเป็นจักรวาลคู่ขนานของ เอช โอ เค ที่กล่าวถึงว่าโลกนั้นกำลังประสบภัยพิบัติ มีดาวเคราะห์เร่ร่อนดวงหนึ่งได้เข้าสู่ระบบสุริยะ เข้ามาเฉยๆไม่ว่ามันกำลังพุ่งตรงมายังโลก แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์นั้นไม่นิ่งดูดายพยายามจะขัดขวางดาวนั้นไม่ให้พุ่งมายังโลก แต่ว่าใช้เวลาไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ จนกระทั่งมันมาถึงโลกในที่สุด ปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดได้เกิดขึ้น เมื่อดวงดาวได้ขนานกันได้เกิดพายุเชื่อมกันระหว่างสองดวงดาว สสารลึกลับบางอย่างตกสู่โลก สสารนี้เราจะเรียกว่าอำพันดวงดาว สสารนี้ถูกนำมาทดลองและพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษยชาติ นั่นทำให้เทคโนโลยีของชาวโลกนั้นพัฒนาไปไกลมาก โดยการขนานระหว่างดวงดาวนั้นมันจะเกิดขึ้นนานๆครั้ง โดยครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่ครั้งนี้จะต่างออกไปคือ มีการส่งสัญญาณมาจากดาวเร่ร่อนนั้น ความจริงมันก็เป็นหน่วยของมนุษย์ที่ส่งไปสำรวจดาวเร่ร่อนอันนั้นแหละ แต่เหมือนจะหายไปนานมาก กว่าจะติดต่อกลับมามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะไปต่อกันที่เนื้อเรื่อง ต้องรู้จักสามตัวละครหลักที่เราจะต้องเจอหน้าเจอตากันในเนื้อเรื่องก่อน โดยทั้งสามนี้ขออนุญาตใช้ชื่อ อาร์ วี แค่คนเดียวนะ ก็คือเทล ส่วนที่เหลือขอใช้ชื่อ เอช โอ เค แล้วกัน เพราะว่ากูรับไม่ได้ เรียกแล้วจะกระดากปาก โอเค มาเริ่มที่คนแรกก็คือเทลนะ เทลเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่มาตั้งแต่ดาวเคราะห์นั้นกำลังเริ่มที่จะพุ่งตรงมาหาโลกตั้งแต่เมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีที่แล้วได้ พี่กับพี่กับทำไมเทลดูไม่แก่เลย คุณเคยสังเกตวิดีโอเปิดตัวของเธอไหมว่าเธออยู่ในแคปซูล นั่นแหละความลับของเธอ เธอใช้หลักการการจำศีลแช่แข็งตัวเองน่ะ ยุคสมัยนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีที่ดีพอในการจะต่อกรกับดาวนั่น เธอเลยตัดสินใจว่าจะจำศีลตัวเองและไปตื่นในโลกอนาคต นั่นไม่ได้ง่ายสำหรับเธอนะ เธอต้องบอกลาคุณพ่อคุณแม่และครอบครัว แต่ทำไงได้ล่ะส่วนรวมต้องมาก่อน เธอจำศีลค่อนข้างจะบ่อยนะ คือเธอตื่นมาในแต่ละยุคแหละ อาจจะสิบปีครั้งยี่สิบปีครั้งอะนะ แต่ก็ยังไม่สามารถจะหยุดดวงดาวนั้นได้ จนกระทั่งปรากฏการณ์ดวงดาวคู่ขนาน อำพันแห่งดวงดาวได้มาตกสู่โลก นั่นจึงทำให้เธอนั้นออกจากการจำศีลแล้วก็เริ่มศึกษามัน สสารนี้มันมหัศจรรย์มาก แต่ความมหัศจรรย์นี้ มันไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยเหรอ ก่อนจะได้คิดอะไรเพิ่มเติมก็มีสัญญาณส่งมาจากดาวเร่ร่อนนั่น เหมือนจะเป็นทีมสำรวจ แต่ว่าเขาหายไปนานมากเลยนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คงต้องไปดูแล้วแหละ คนต่อมาที่จะขอพูดถึงก็คือหมาเฉาที่จะกลายเป็นสกินเสียหมากับสีไพอะนะ อืม ฉันยังกอดอยู่เว้ย โอเคเข้าเรื่องหลังจากที่ดวงดาวนั้นมันคู่ขนานกันเทคโนโลยีอำพันดวงดาวนั้นก็เข้าสู่โลกใช่ไหม มีการใช้สสารนี้ในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าหมาเฉาจะไปสร้างปรากฏการณ์บางอย่างเข้าสสารอำพันนั้นหลอมรวมกับเขากลายเป็นชุดเกราะ เป็นการค้นพบที่ประหลาดเพราะเหมือนจะมีแค่หมาเฉาคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ ถ้าว่านั่นเป็นชุดเกราะยังไม่พอเขายังสามารถสร้างอาวุธตามที่ใจต้องการด้วย เหมือนเขาจะกลายเป็นอาวุธชีวภาพไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้ทำให้หมาเฉารู้สึกแย่นะ เขาคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้อาจจะใช้ช่วยเหลือผู้คนก็ได้ คิดดีจังเลยเนาะ เป็นกูที่สติแตกไปแล้วคิดว่าซิมบิโอต เมื่อดวงดาวคู่ขนานกันอีกครั้งก็ได้ยินเสียงส่งสัญญาณจากหน่วยที่เคยส่งไปสำรวจเมื่อครั้งที่แล้ว พวกเขาหายไปนานมาก มันอาจจะเกิดอะไรเลวร้ายก็ได้ นั่นจึงทำให้หมาเฉานั้นต้องเดินหน้าไปกับเทล เพื่อสำรวจหาผู้รอดชีวิต ถ้ายังเหลือนะ คนต่อมาที่จะขอพูดถึงก็คือไคเซอร์ที่คุณจะไปลำดอกตึงๆใน อาร์ วี นะ อาจจะเพราะว่าสีไพมันเละนะ ฟอร์เรนก็เลยดูดีมาแต่กูยังรับไม่ได้อยู่ดีว่ะลำดอกตึงๆ เอาแหละไคเซอร์ก็คือหนึ่งในสมาชิกที่หายไปในการสำรวจดาวเร่ร่อนนั้น เหมือนสถานการณ์บนดาวนั้นมันเลวร้ายกว่าที่คิดมาก ตอนแรกไคเซอร์กะจะดื้อไม่ขอความช่วยเหลือ แต่หลังจากการต่อสู้นั้นเหมือนเขาจะถูกอำพันนั้นกัดกินงั้นเหรอ อำพันนั้นกัดกินเขาจนทำให้เขาได้สูญเสียการควบคุมตัวเอง ก่อนสติจะเลือนลาง แทนที่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เขาได้ส่งสัญญาณเตือนแทน โดยคาดหวังว่าไม่อยากให้คนอื่นๆนั้นตามมา แต่ดูเหมือนว่าจะได้ผลตรงกันข้ามนะไคเซอร์ เพราะว่าแม่งมากันทั้งแก๊งเลยว่ะ แหมซอยจูแสบๆ เทลกับหมาเฉานั้นได้ลงจอดที่ดาวเร่ร่อนนั้น ซึ่งบอกเลยว่าภูมิภาคของดาวนั้นมันค่อนข้างจะแปลก คือด้านล่างมันเป็นน้ำพันใช่ไหม แต่ด้านบนมันออกแนวเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งเนาะ โดยถ้าว่ากันตามจริงแล้วพวกเขามาแค่สองคนที่เหลือมันเป็นหุ่น เอ ไอ อะนะ พวกเขาไปสำรวจแล้วรู้สึกเลยว่าด้านล่างมันโคตรจะเละเทะเหมือนกับว่ามีการต่อสู้กัน ก่อนจะได้สำรวจอะไรเพิ่มเติม เทลก็ถูกโจมตีโดยบางสิ่งบางอย่าง ชุดเกราะสีขาวอำพัน ปรากฏตัวท่ามกลางเงามืด แล้วก็กวาดล้างหุ่นแอนดรอยของเทลไปสักเกลี้ยงเลย ถามจริงพวกมันมาทำไมวะนั่น เทลก็พยายามจะสู้แต่ดูเหมือนว่าจะสู้ไม่ไหว กำลังจะโดนจ้วง แต่อย่าลืมนะคะว่าหมาเฉามาด้วย ขอบคุณครับ มาเฉานั้นต่อสู้กับชุดเกราะอำพันนั้น ในจังหวะที่มาเฉานั้นกำลังจะจ้วง เขาก็ได้ไปเห็นสัญลักษณ์บางอย่าง เดี๋ยวนะ นั่นใช่หน่วยที่หายไปหรือเปล่า ยังไม่ทันจะได้คิดอะไรเพิ่มเติมมันก็ต้องสู้ ระหว่างสู้นั้นเหมือนว่าสะเก็ดอำพันนั้น มันจะไปโดนชุดของทั้งสอง ทำให้ทั้งสองนั้นได้เห็นภาพความทรงจำ ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นก็คือไคเซอร์ที่หายตัวไป เมื่อยืนยันผู้รอดชีวิตได้แล้ว ตอนแรกทั้งสองกะจะจ้วงให้ม่องไปเลยก็ ตัดสินใจว่าจะทำยังไงให้ไคเซอร์หลุดจากการควบคุม โดยทั้งสองคิดว่ามันอาจจะเป็นพลังงานอำพันที่อยู่ตรงกลางอก เลยตัดสินใจว่าจะเล็งไปที่อก เอาอำพันนั้นออกอาจจะทำให้ได้สติ บอกเลยระหว่างนั้นแอคชั่นอย่างมัน ในที่สุดก็เป็นหมาเฉาที่สามารถจะจ้วงได้ เหมือนไคเซอร์จะได้สติมาแล้ว แต่คำที่ไคเซอร์นั้นบอกก็คือ หนีไป ยังไม่ทันที่หมาเฉากับเทลนั้นจะทำความเข้าใจเหมือนว่าถ้ำนั้นกำลังจะถล่ม พยายามจะส่งขอความช่วยเหลือจากยานที่อยู่ด้านนอก คือมันจอดยานทิ้งไว้อะมันต้องมีคนดูนะ แต่ดูเหมือนว่าไม่ทันมันจะถล่มก่อน ระหว่างนั้นภาพจะตัดไปที่วิดีโอที่เป็นสัญญาณที่พวกเขาได้รับที่คิดว่าเป็นสัญญาณของความช่วยเหลือ ตอนแรกก็งงนะว่าไคเซอร์มันส่งสัญญาณยังไง จากสัญญาณเตือนภัยเป็นสัญญาณของความช่วยเหลือ ตอนนี้ get แล้ว คือไฟล์เสียงมันเสีย เนื้อหาจริงๆมันเป็นคำเตือน ไคเซอร์พยายามจะบอกว่าอย่าส่งคนมาช่วยที่นี่ ที่นี่มันอันตรายมาก ถ้ามามันจะยิ่งสูญเสีย ให้เขาเป็นคนสุดท้ายเขาจะจัดการมันเอง ถ้าเขายังสติเหลืออยู่ ขอร้องอย่ามาอำพันอันตรายเกินไป นี่คือเนื้อหาจริงๆของสัญญาณที่ส่งไป ก่อนภาพจะตัดมาที่หมาเฉาเทล ที่กำลังแบกไคเซอร์มา เขาได้พบกับก้อนอำพันขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนว่ามันกำลังก่อตัวเป็นรูปพวกเขางั้นเหรอ What the จากไซไฟเป็นสยองขวัญเฉย และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องสกิน XENOCORE หรือถ้าเป็น เอช โอ เค ก็จะเรียกว่ายุคอำพันนะเนาะ Amber Era ขออนุญาตตัดเข้าสู่ช่วงคุยหลังเล่า เอาตรงนะ แอบขนลุกอยู่นะตอนที่เห็นอำพันก่อตัวเป็นรูปร่างหมาเฉา หลังจากนั้นเนื้อเรื่องเป็นไงไม่รู้มันตัดจบเลยนะ ตั้งแต่อิลูเมียหยินหยางก็แล้วชอบตัดจบอ่ะให้คนดูไปคิดกันเอง แต่ถ้าให้สายกาวอย่างฉันนั้นมโนนะฉันคิดว่าอำพันเนี่ยมันเปรียบเสมือนปรสิตที่จะก๊อปปี้อ่ะ มันอาจจะเป็นภัยลุกลามจากต่างดาวที่มาในรูปแบบที่พยายามจะเหมือนจะเป็นมิตร สร้างอำพันขึ้นมาที่สามารถจะ พัฒนาเทคโนโลยีไปได้ ถ้าเป็นอย่างนี้มนุษย์ได้ประโยชน์มนุษย์ก็จะลดการระแวดระวังมากขึ้น ระหว่างนั้นมันก็จะแทรกซึม ผ่านเทคโนโลยีของมนุษย์ล้วงข้อมูลทางราชการ หรือไม่ก็ก๊อปปี้เรื่องของคนเก่งๆ คนที่รู้สึกเหมือนจะเป็นภัยคุกคาม อะไรพวกนี้ การที่หมาเฉานั้นรวมกับอัมพันธ์ได้โดยที่ไม่ได้สติแตกเหมือนไคเซอร์ก็อาจจะเป็นแผนก็ได้ คือหมาเฉาประจำการอยู่ที่โลกถ้าทำให้สติแตกไปเลย มันก็อาจจะเสียแผน แต่เพราะว่าไคเซอร์นั้นไปบุกดาวเขา มันก็เลยคิดว่าเออ มึงบุกกูใช่ไหมเนี่ยกูเก็บมึงแล้วรับก็ได้คงไม่มีใครมาหรอกมั้ง ถ้าคิดแบบนี้มันก็จะลงล็อกอยู่นะ เพราะว่าลักษณะของดาวแล้วความจริงมันรู้สึกเหมือนว่ามันมีชีวิตด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลื่อนตัวอะไรเอ่ย อืม อาจจะเป็นดาวที่มีสามัญสำนึก และอาจจะอยากยึดครองโลกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงแผนที่แกแยบยลอยู่นะ คือมันสามารถทำลายจากภายในได้เลย เพราะตอนนี้โลกเต็มไปด้วยเทคโนโลยีอำพันดวงดาว จะยึดครองยังไงก็ได้ ว้าว น่ากลัว ย้ำอีกทีว่านี่แค่ช่วงกาวนะจ๊ะ เพราะว่ามันตัดจบนะ ชอบให้คนดูไปคิดเอาเอง รู้ไหมว่าฉันว้าวุ่นแค่ไหนนะฮือ มันจะเป็นยังไงต่อไปวะเนี่ย ตั้งแต่อิลูเมียกูแล้วเอาฉันนอนไม่หลับเลยแม่กูรอดไหมเนี่ย โอ้ และเนี้ยหมาเฉาไคเซอร์กับเทลจะรอดไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าโดนลุมกินโต๊ะนะ นั้นต้องเปลี่ยนจากโหมดไซไฟเป็นโหมดสยองอะ ตอนนี้ skin หมาเฉาสีไพนั้นได้วางขายแล้วนะจ๊ะ ใครอยากซื้อก็ซื้อนะ กูไม่ซื้อเด็ดขาด เฮ้อ มันเสียหมาเกิน ส่วน skin เทลนั้นไม่แจกฟรีแต่อยู่ในกิจกรรมส่วนลดสามครั้งนะคะ ใครอยากสุ่มก็สุ่มไป กูไม่เคยได้เกินหกสิบอะเฮ้อไม่เคยมี moment เก้าสิบเลยเสียใจ ส่วนฟอร์เรนฉันไม่รู้นะว่าจะมาขายหรือสุ่ม แต่โดยส่วนตัวฉันก็คิดว่า main ฟอร์เรนก็น่าจะใส่ skin ม่วงเหมือนเดิมมาแหละ อืม ฟอร์เรนเป็นตัวละครที่เหมือนมี skin ไว้ประดับอะร้อยทั้งร้อยฉันก็เห็นแต่ใส่ skin ม่วงไม่ก็ร่างต้น นานๆทีจะเห็น skin กีตาร์ เอาละบ่นมากพอแล้วก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกก็อย่าลืมไปกดติดตาม YouTube ด้วยนะจ๊ะ เพราะจะมีคลิปบางคลิปที่จะไปลงที่ YouTube น่ะ คลิปด่าแหละใครอยากเห็นฉันด่าตึงๆก็ไปอยู่ที่ YouTube นะจ๊ะ เพราะ TikTok มันต้องจะเล่นตูน่ะ อืม เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า